Good? Good? Chris?
สวัสดีครับ ผมโกโก้ chainatsound จากจังหวัดชัยนาทนะครับ วันนี้ก็ออกมาจากห้องอบรมแอมมา เป็นอบรม แอมมาของยุโรป มีสมาชิกแอมมามาจาก ทั่วโลก นะครับ ตั้งแต่ บ่ายโมงตรง ถึง 5 โมงเย็น ก็พูดของเรื่อง การฟัง Tonal Accuracy Spectral Balance ฟังเสียงดนตรี เรื่องเวทีเสียง Staging Imaging ช่วงที่เดินมานี้จะเป็นเรื่องของ Back Office หมายถึง การรวมคะแนน ก่อนจะประกาศผลคะแนน อันนี้ก็ต้องให้ พนักงาน ที่ รวบรวมคอมพิวเตอร์ ส่วนผมนี่เรื่องของการฟัง ตอนนี้ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วครับ ดูบรรยากาศหลัง งานการอบรม อาจารย์
Never mind, if I don't have enough space, I brought my extra hard drive.
พูดสรุปการอบรมหน่อย
สวัสดีครับ สวัสดีครับก็ เป็นอันสิ้นสุด การอบรม หัวหน้าผู้ตัดสิน รุ่นใหม่แล้วนะครับเป็นเพียงแต่ว่า ครึ่งวันนี้เขาอบรมเรื่องทฤษฎีเรื่องวิธีคิดวิธีทำ เขาไม่มาเปิดหนังสือให้มาอ่านทีละบรรทัดให้ฟัง พวกเราทุกคนก็ต้องกลับไปอ่านหนังสือเอง แต่ใครไม่อยากอ่านหนังสือก็เอาไว้ใต้หมอนแล้วหนุนหัวเผื่อมันจะออสโมซิสเข้านะครับ ครับผม นะอะไรดูนี่เหรอ อะไร
นี่ นี่ อุปกรณ์เราจะมีให้ครบ
นะ
ถ่ายไกลๆ
ก็เดี๋ยวก็ คิดว่าเราจะซื้อลงทุนซื้ออุปกรณ์ สำหรับทำเทรนนิ่งแล้วก็เป็น PA สำหรับงานแข่ง ไม่ว่าเราจะไปแข่งที่จังหวัดไหน เราก็อาจจะต้องมีเครื่องเสียงของเราเพื่อทำงานให้ ได้สะดวกขึ้นนะครับ ครับพรุ่งนี้พบกันตอนที่เรา ไปอบรมเรื่องภาคปฏิบัติจริงในการตัดสินกติกาใหม่ขอบคุณครับ คัด